สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาทำผัดบีฮุน หรือว่าเส้นหมี่ผัดกะทิกันนะคะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใช้น้ำกะทิ ผัดกะทิ จะไม่ใช้น้ำมัน มาแลกันนะคะ ว่าจะผัดกะทินี้ให้หรอยอีทำพรือ เคี่ยวกะทิให้พอแตกมันก่อน เคี่ยวกะทิให้แตกมันแล้ว ให้พอว่าเริ่มแตกมัน รอให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ ให้เขาคลักขึ้นมา ตอนที่กะทิยังไม่แตกทีนี่เปิดไฟแรงได้นะคะ เปิดไฟแรงได้ ให้พอกะทิแตกมันขึ้นมา เคล็ดลับนะคะ ผัดหัวกะทินี่ ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่เคยนะคะ หรือว่ากะปิ เอามาเคี่ยวกับน้ำกะทิ เคี่ยวกะปิให้พอว่าละลายนะคะ กะปิละลาย แล้วก็หัวเทียมสับนะคะ หัวเทียมสับลงไป แล้วก็หอมซอยค่ะ ผัดให้พอว่าได้กลิ่นหอมขึ้นมา ให้พอว่าหอมซอยกระเทียมสุกนะคะ ให้พอสุกขึ้นมา ให้ได้ที่ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใครชอบรสหวานก็เติมได้นะคะ ใครชอบหวานชอบเปรี้ยว แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ เพื่อแต่งสีสัน ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ผัดให้พอสุกหอม แต่แล้วว่าสีมันยังไม่ได้ เราก็เติมลงไปเล็กน้อย แค่นี้พอนะคะ พอเครื่องเข้ากันได้ละลายดีแล้วก็ผัดไปสักพัก ให้เครื่องมันสุก ใส่ผงชูรสสักเล็กน้อยนะคะ ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่กินผงชูรส ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ เดี๋ยวก็ชิมแลรสชาตินะคะ ว่าจะได้หรือยัง เดี๋ยวเติมฝาเขียวสักนิด แค่นี้พอนะคะ นี่เกือบได้แล้วค่ะ พอแล้วว่ามันแตกเทะดีแล้ว น้ำกะทิเป็นมันดีขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะได้ใส่ลูกชิ้นลงไปก่อนนะคะ ใส่ลูกชิ้นมั่งเล็กน้อย ให้คละสักพักก่อนนะคะ เพราะยังไม่แตกมันที เสร็จแล้วก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็เราใส่เส้นได้เลยค่ะ เส้นนี้ก็ตัดให้สั้นๆ สักนิดนะคะ เพื่อจะเวลาผัดมันไม่พันกันนะคะ เราผัด ผัดจนให้น้ำมันแห้งนะคะ เพราะว่าเส้นมันยังนั่นอยู่เลย ถึงพอน้ำแห้งต่อเดี๋ยวมันก็นิ่มพอดีค่ะ ลองทำแลนะคะ ว่าสูตรนี้มันจะหรอยไม่หรอย ผัดบีฮุนกะทิ ผัดกับกะทิ ไม่ใส่มันนะคะ ไม่ใช้น้ำมัน ใส่หัวกะทิ พอสุกได้ที่ตัวเดียวนี่ หอมกะทินี่ค่ะ เราผัดจนน้ำกะทินี่แห้ง เส้นก็นิ่มพอดีค่ะ สูตรนี้ทำแล้วติดใจนะคะ หอมกะทิมากๆ เลย สำหรับสูตรนี้ก็กะปิครึ่งช้อนแกงนะคะ ช้อนกินข้าวหรือว่าช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ฝาเขียว 1 ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 3 ช้อนค่ะ 3 ช้อนกินข้าว ก็น้ำกะทิ น้ำกะทิครึ่งลิตรนะคะ ต่อบีฮุนครึ่งกิโลค่ะ พอสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้พอถั่วงอกสลบ เป็นอันว่าสุกเสร็จ โรยหน้าด้วยผักชี ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอมค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ